จากกรณีที่นายธนกรวังบุญคงชนะได้ออกมาโพสต์ขอบคุณทหารไทยอดทนเจรจาชายแดนคลี่คลายข้องใจจิรัฏฐ์คนไทยแบบไหนไม่ช่วยปกป้องประเทศแถมแซะทหารชี้อย่ามือไม่พายเอาเท้าราน้ำไม่สร้างสรรค์เหน็บพิธาหลบหายคงรู้แล้วมีทหารไว้ทำไมจากกรณีดังกล่าวคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า มีทหารไว้ปกป้องประเทศไม่ใช่ปกครองประเทศครับเพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาพวกเราอดีตพรรคก้าวไกลจึงพยายามปกป้องทหารที่ปกป้องประเทศและปฏิเสธทหารที่พยายามจะปกครองเราปกป้องทหารที่ปกป้องประเทศทหารที่เป็นมืออาชีพยืนข้างประชาชนให้มีสิทธิมนุษยชนสวัสดิการปลอดการทุจริตมีเครื่องมือเทคโนโลยีที่เท่าทันและใช้ได้จริงแต่เราปฏิเสธทหารที่ปกครองประเทศผู้ที่ใช้อำนาจนอกระบบทำรัฐประหารแทรกแซงการเมืองอยู่เหนือพลเรือนเบียดเบียนงบประมาณของประชาชนเกินควรทำสงครามข่าวสาร I.O. กับประชาชนใช้อำนาจ VVIP เอื้อนายทุนทั้งในและนอกประเทศนั่นต่างหากที่เราปฏิเสธปร.เช่นเดียวกับประชาชนทุกคนผมติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยด้วยความห่วงใยแต่ไม่ประสงค์ที่จะถูกลากและตอบโต้ทำเป็นชนวนให้สถานการณ์ตึงเครียดและเกิดความขัดแย้งมากไปกว่านี้เชื่อว่าเพื่อนๆของผมที่พรรคประชาชนกำลังให้สติและแนะนำรัฐบาลได้ดีอยู่แล้วท่ามกลางสถานการณ์ที่เปราะบางและเปลี่ยนไปได้ตลอด
อาจจะเป็นเพราะว่าท่านเบื่อการเมืองแล้วยิ่งตอนนี้ท่านยิ่งเบื่อการเมืองกันเข้าไปใหญ่ ตกลงฝ่ายค้านฝ่ายแค้นอะไรกันเนี่ย ผมขึ้นเครื่องบินมาเจอ คุณสมศักดิ์เทพสุทินแกบินมาไฟเดียวกับผมน่าเสียดายเหลือเกินเวลาสั้นไปหน่อยผมอยากจะเข้าไปหาท่านแล้วบอกว่าไม่มีหรอกครับฝ่ายแค้นไม่ได้เป็นคู่แค้นอะไรกันด้วยมีแต่คู่แข่ง พรรคนี้เขาถูกสร้างมาเพื่อแข่งกันเรื่องนโยบายแข่งกันเรื่องคนที่จะมาสมัครแข่งกันเพื่อประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวอะไรเลย ก็ดูพวกคุณนี่ไหนบอกว่ามันจบแล้วครับนายก็ยังอยู่มันเป็นรัฐบาลเดียวกันได้เนี่ย ไม่มีฝ่ายแค้นไม่มีคู่แค้นการเมืองไทยมีแต่คู่แข่ง สิ่งที่เขาพยายามจะทำคือเขาอยากจะบอกว่าคะแนนของพวกคุณไม่มีความหมาย เขาอยากจะทำให้คุณรู้สึกว่าพลังของคุณมันตัวเล็กเหลือเกินหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของฉันจะไปมีประโยชน์อะไรแต่ถ้าท่านอยากได้พรรคการเมืองที่ตรงไปตรงมาไม่ตระบัดสัตย์ อยากจะให้ประชาธิปไตยเต็มใบ เห็นการเมืองที่เป็นสถาบันการเมือง การเมืองที่ไม่ทุจริตคอร์รัปชัน การเมืองที่ไม่มีสองมาตรฐานทุกคนเสมอภาคต่อหน้ากฎหมาย สู้กับกองทัพป้องกันไม่ให้มีการรัฐประหารในประเทศไทยอีก เรามาไกลเกินกว่าจะแพ้แล้วครับพี่น้องครับ
Music.